โอ้น่ากินจังเลย ยายเหนื่อยทำให้หนูกินทุกวันเลย
ไม่เป็นไรหรอกลูก ยายทำแล้วยายมีความสุขจ้า
เหนื่อย แล้วมีความสุขเนี่ยนะคะ
ยายอ่ะมีความทรงจำดีๆ เกี่ยวกับข้าวผัดไข่ดาวนะลูก เมื่อสามสิบปีก่อน ข้าวผัดไข่ดาวจานหนึ่งที่วางอยู่บนโต๊ะไม้ธรรมดาทำให้ยายรู้สึกไม่ธรรมดา ทั้งตื่นเต้น ทั้งกังวล และปลาบปลื้มในเวลาเดียวกัน ในวันที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าเสด็จมาทรงงานที่เขาค้อ แค่คิดว่าได้ทำอาหารให้คนที่มาถวายงานให้กับพระองค์ท่าน ยายก็ดีใจมากแล้ว แต่เจ้าหน้าที่ที่มาล้างท้ายสองคน เข้ามาตักข้าวที่เหลืออยู่ตรงก้นกระบะ ท่าทางของทั้งสองคนนั้น ดูนอบน้อม และเคารพต่อสิ่งที่กำลังกระทำ เมื่อยายเข้าไปถาม จึงได้รู้ว่า
ข้าวผัดไข่ดาวจานนี้ของพระเจ้าแผ่นดินครับ
ตอนนั้นยายคะยั้นคะยอจะขอกลับไปทำข้าวผัดไข่ดาวจานใหม่ให้ในหลวง แต่สิ่งที่ยายได้ยินต่อจากนั้นทำให้ยายปลาบปลื้ม ไม่มีวันลืม
ที่ในหลวงให้มาที่นี่เพราะไม่อยากให้เกิดความสิ้นเปลืองใดๆ และพระองค์ทรงไม่ประสงค์จะเห็นใครเหนื่อยเพิ่ม เพียงเพราะต้องปฏิบัติเป็นพิเศษกับผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นพระมหากษัตริย์ครับ
เรื่องในวันนั้นทำให้หัวใจของยายพองโต และปลื้มปิติมาก หัวใจพองโต เพราะได้เห็นพระจริยาวัตรอันงดงาม ที่ทรงไม่ถือพระองค์ ปลื้มปิติในพระเมตตาของพระมหากษัตริย์ ที่มีต่อประชาชนตัวเล็กๆอย่างยาย